อีกสองแต้มจะทิ้งทวนให้เฮียหน่อยไหมสัญลักษณ์ K คูณสิบสี่เข้าไปจังหวะนี้หนึ่งร้อยสิบสองแต้มแล้วยังไงปลาดิบมาคูณสิบสี่เข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบแต้มหกคูณสิบสี่เข้าไปอีกแปดสิบสี่แต้มเจ็ดสิบสองคูณสี่เข้าไปอีกพันแปดร้อยแต้มครับเพื่อนๆโอ้โห กราบสวัสดีพลราภาคนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ channel เฮียเฟียเฮียแฟะอีกแล้วเช่นเคยวัยรุ่นวันนี้เรากลับมากับเกม LUCKY NEKO อีกครั้งนะฮะแมวนางกวักนำโชคนั่นเองวัยรุ่นเกมของค่าย พี จี เอาเว้ยเกมโปรดของเฮียสัญลักษณ์สิบมาแล้วฮะแปดแต้มวันนี้เฮียพกทุนมาประมาณ หนึ่งพัน แต้มนะวัยรุ่นกะมาเอากำไรสัญลักษณ์เคมาสามแต้มครับผมเล่นในช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงนะฮะ แล้วยังไงวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะแมวนางกวักสัญลักษณ์คิวมาห้าสี่แต้ม ค่อยๆหมุนไปนะฮะเฮียชอบมากเลยเกมนี้ตัวคูณเขาเยอะถือว่าจัดจ้านใช้ได้เอาเรื่องครับผม จัดไปเดี๋ยวรู้จักเฮียเลยขอพุ่งชนหน่อยได้ไหมมา มันยังไงกันเนี่ยวัยรุ่น อยู่ที่แบบสิบสัญลักษณ์เคมาฮะสองแต้มครับไปกันต่อค่อยๆหมุนไปนะฮะ เดี๋ยวขอหมุนมือก่อนถ้าหมุนมือไม่ดีเดี๋ยวค่อยปรับ auto นะฮะ ค่อยๆไปค่อยๆไปอย่าใจร้อนอย่าหัวร้อนวัยรุ่นอย่าหัวร้อน you know มาแล้วโคมแดงห้าแต้มเอาไว้ เอาไว้ไปต่อเว้ย อย่าไปรอฮะมาอีกสี่แต้มครับจังหวะนี้ เพื่อนๆ scatter มาสามครับเพื่อนๆขาดอีกหนึ่งครับยังไงโอ้โหน่าเสียดายไม่ได้อ่ะ โอ้ยอะไรวะ รอลุ้น scatter อยู่แต่ไม่ได้นะฮะโอ้โหตัวคูณหืมเนี่ยฮะ แมวนางกวักเขาจะมีตัวคูณมาอย่างนี้นะฮะ เมื่อกี้โอ้โหซูชิก็ยังไม่เข้านะวัยรุ่น รู้สึกเฮียจะหิวอะรู้สึกเฮียจะหิวต้องเอาหน่อย หมุนไปหน่อยหมุนไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยใช่เรื่องไหมเนี่ยทำไมมันไม่ทำไมไม่มาเลยเออวายและโคมแดงมาสี่สิบสี่สิบแต้มห้าสิบนะฮะ จัดไปดิวัยรุ่น อย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยนะฮะ รอสักครู่มาแล้วเยี่ยมมาแล้วมาสัญลักษณ์ Y และ K จังหวะนี้คูณสี่เข้าไปเก้าบาทห้าสิบคูณสี่เข้าไปที่สามสิบแปดบาทฮะ แล้วซูชิโอ้โหยังไงปลาแซลมอนสองร้อยสี่สิบแต้มแล้ว วายมาอีกครับคูณสี่เข้าไปที่สามสิบสี่บาท Q มาอีกจังหวะนี้คูณสี่เข้าไปที่แปดแต้มแล้วยังไงสัญลักษณ์สิบมาอีกครับคูณสี่เข้าไปสิบแปดแต้ม ใบพัดมาอีกครับคูณสี่เข้าไปที่สามสิบสองแต้มแล้ว A และ J เข้ามาอีกครับสิบหกแต้มรัวๆ K มาอีกแปดแต้มครับเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไปซูชิมาคูณสี่เข้าไปอีกยี่สิบแต้มโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตเด้งครับเพื่อนๆโอ้โหเมกะไว้ที่สี่ร้อยสิบสี่บาทเรียกได้ว่ามาไม่หยุดยั้ง บวกกันรัวๆนะฮะวัยรุ่น อ่ามันต้องอย่างนี้ดิ เขาถึงจะเรียกว่าได้ทุนคืนนะฮะสัญลักษณ์สิบมาฮะสี่แต้มเอาเอาเดี๋ยวเฮียลองปรับ auto บ้างนะวัยรุ่นเผื่อมันจะเข้าดีกว่าหมุนมือนะ ไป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 อย่าไปหยุดยั้งนะฮะ ค่อยๆหมุนไปวัยรุ่นค่อยๆหมุนไป เอาหมุนไป มาไหมยังไง มาไหม โอ้โหสัญลักษณ์ K แล้ว Y จังหวะนี้คูณสี่เข้าไปนะฮะเก้าคูณสี่เข้าไปที่สามสิบหกบาทนะฮะ แล้วก็ไปกันต่อครับไม่รอช้าครับเพื่อนๆไม่เราไม่เราไม่รอช้าครับเราต้อง หมุนต่อไปนะฮะอย่าไปรอ อย่าไปรอครับ เฮียไม่รออยู่แล้วนะฮะเฮียไม่รออยู่แล้วนะ ไปไปไปค่อยๆหมุนไป มาแล้วข้าวปั้นซูชิจังหวะนี้สิบสองแต้มฮะ เอาเว้ยเอาเว้ยสัญลักษณ์ K มาอีกสี่แต้มครับเพื่อนๆสัญลักษณ์ A มาอีกหกแต้มครับโอ้โหรัวๆรัวๆแล้วยังไง จังหวะนี้แซลมอน ห้าแต้มครับผม แม่ เฮียนี่ หัวร้อนกันเลยทีเดียวอู้จังหวะนี้หนึ่งสามห้าครับเมื่อกี้แซลมอนนะฮะ โอ้โหมาเป็นแผง โอ้มันต้องอย่างนี้ดีวัยรุ่น ไปกันต่อครับ ไปกันต่อสัญลักษณ์ K มาจังหวะนี้คูณสองเข้าไปที่สิบหกแต้มครับ แล้วยังไงไปต่อดีครับเดี๋ยวไม่รอช้าเฮียหมุนต่อนะฮะ มามามาสัญลักษณ์สิบมาครับแล้ว scatter มาสามจังหวะนี้ขาดอีกหนึ่งวัยรุ่นวัยรุ่นเรียบร้อยดีครับแบบนี้เรียบร้อยไปเลยนะฮะได้หมุนฟรีสิบรอบนะฮะ scatter ครบสี่โอ้โหรอนานมากกว่า scatter จะมานะวัยรุ่น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมานไหมสัญลักษณ์ K คูณสองเข้าไปที่ยี่สิบสี่แต้มครับต่อไหมสัญลักษณ์ Q คูณสองเข้าไปที่สี่แต้มครับโอ้โห เอาไว้รวมเป็นยี่สิบแปดแต้มแล้วยังไง K คูณหกเข้าไปที่จังหวะนี้สิบสองแต้มครับตัวคูณเขาเยอะแยะนะฮะ ตัวคูณเขาเยอะแยะดันขึ้นมาอีกเป็นคูณสิบนะตอนเนี้ย เอาเอาสัญลักษณ์ K คูณสิบหน่อยคูณสิบสองเข้าไปหน่อยเก้าสิบหกแต้มครับ แล้วยังไงดันขึ้นมาที่คูณสิบสี่อีกครั้งครับผม จัดไป วัยรุ่น ให้มันได้อย่างนี้มาเข้าบ้านครับคูณสิบสี่เข้าไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบแต้มแล้วสี่คูณสิบสี่เข้าไปอีกห้าสิบหกแต้มครับโอ้โห รัวๆครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แต้มครับเพื่อนๆยังเหลืออีกสี่รอบสัญลักษณ์ K เข้ามาจังหวะนี้คูณสิบสี่ไปหนึ่งร้อยสิบสองแต้มครับโอ้โหโอ้โอ้เอาวะเอาวะเฮียไม่ยอมเฮียไม่ยอมอีกสองแต้มจะทิ้งทวนให้เฮียหน่อยไหมสัญลักษณ์ K คูณสิบสี่เข้าไปจังหวะนี้หนึ่งร้อยสิบสองแต้มแล้วยังไงปลาดิบมาคูณสิบสี่เข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบแต้มหกคูณสิบสี่เข้าไปอีกแปดสิบสี่แต้มเจ็ดสิบสองคูณสี่เข้าไปอีก หนึ่งพันแปดร้อยแต้มครับเพื่อนๆโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตเด้งเลยครับ นึกว่าจะเกลือซะแล้ว นึกว่าจะเกลือซะแล้ววัยรุ่น แต่ไม่เกลือนะฮะเดี๋ยวมาดูเมกะเข้ามาตอนนี้โอ้โหรวมเท่าไหร่เนี่ยรวมเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยบวกรัวๆฮะ โอ้วัยรุ่นมันต้องอย่างนี้ดิมันต้องหมันหมานอย่างนี้ดิซูเปอร์ไปเลย super mega แล้วตอนนี้ ไหลไปไหลไปไหลไปวัยรุ่น วัยรุ่นไหลไปฮะ ยังไงยังไงโอ้โห super mega ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ แต้มนะวัยรุ่นโอ้ยถือว่าได้กำไรเลยนะฮะแล้วยังไงปลาดิบมาอีกครับคูณสิบหกเข้าไปหนึ่งร้อยหกสิบแต้มครับโอ้ อีกหนึ่งรอบทิ้งทวนหน่อยไหมอีกหนึ่งรอบ จบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูสกอร์รวมทั้งหมดของวันนี้กัน โอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แต้มนะฮะเพื่อนๆโอ้ย free spin ครั้งนี้ถือว่าเฮียได้กำไรเลยทีเดียวจากทุน หนึ่งพัน บาทบวกมาประมาณ สองพัน นะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้งบน้อยแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้เฮียแฟร์ด้วยแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ